มันทำเป็นไม่พูดมันทำเป็นไม่พูด ใช่ไหมครับคุมคืออย่างที่อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับก็คือพี่จะแบ่งให้น้องๆเล่นด้วยกันก็คือสามคนนะครับ คือบางทีเราก็ แบ่งๆกันเล่นนะ นะครับ
รอ
ไม่ได้ยิน พูดดังๆที่ไม่ได้ยิน
รอ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน แพลวจำมึงไม่ได้อ่ะมึงเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ผมผมไร้นาม
ไร้น้ำด้วย มึงอยู่จังหวัดอะไรมึงไหนมึงรายงานตัวสิมึงอะชื่ออะไรไอซี ไอซีมึงชื่ออะไรมึงแนะนำตัวให้คนดูเผื่อเขาจะได้รู้จักมึงบ้าง
จังหวัดนครศรีธรรมชาติ
มึงอะชื่ออะไรหอกหัก
หลายตัว
มึงอะชื่อยังมึงชื่ออะไร
ชื่อดอลล่า
ชื่อดอลล่าแหละ มึงมึงดอลล่าเริงมากดอมึงอะ
โอเคลง ลงที่ไหน ลงที่ไหน
หอนาฬิกาเลยเพื่อความโหดกูจะดูความเก่งของมึงมึงบอกว่าไปฝึกมา มึงรู้จักหอนาฬิกาไหมนั่นแหละ
โอ้โหนาฬิกา
เออ เมื่อกี้มึงเห็นไหมมิ้นเขาได้แชมป์ตรงหอนาฬิกา มึงไปดูมึงไปดมกลิ่นมึงไปดมกลิ่นเขาดิเผื่อมึงจะได้บ้าง
ครับครับ
มึงไปดมกลิ่นอายเขาดิ
แม่พี่ผมดูผมนั่งดู stream โอ้ไม่ขำจนแม่ของแข็งตายแล้วเนี่ย
กลิ่น มึงขำอะไรกูถามมึงขำอะไร
แม่ขำแซวหัวเราะอยู่หัวเราะผมแม่ก็หัวเราะตามไม่เสียง
อะ
ได้ใจเหลือเกิน
แน่พวกมึงอะรู้ว่าเป็นผู้หญิงพวกมึงอะเอาใหญ่เอากันใหญ่ เล่นแรกๆไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงแม่ง บ้าบอแต่ละคน
พี่ผม
ต้องให้กูดุต้องให้กูด่าแต่ละคนฮะ
แม่วิ่งขอโทษ
ต้องให้กูดุให้กูด่าไอ้แพลวตอนนี้พูดไม่ได้ด้วยแม่ดุไง
ไอ้มือก็โดนไอ้คนละแพลวก็ไปก็เป็นอีกคนเอาอะไรก็ไม่รู้
ดึกแล้ว ดึก ดึกแล้วแม่ด่าไงแม่ด่าไงเหมือนไอ้เหมือนไอ้หมึกอะ มึงพาเขาหัวเราะ
โอ้โหพี่ ผมแม่งลงได้หกเสาเลย
มึงพาคนอื่นหัวเราะก็โดนด่าหมดเลยมึงนี้อะไรเนี่ยมึงมาไงไอ้สีมึงมาไง มึงรู้ไหมมึงพาคนอื่น หัวเราะแล้วคนอื่นเขาโดนแม่ด่าโดนอะไรด่าหมดเนี่ย
โอ้โหใจเย็นพี่
กูใจเย็นมากกูใจเย็นเหมือนน้ำลวกไก่แล้วตอนเนี้ยเอาจะแม่ยิงกันแล้วมึงจัดการเอง
สนามรบไก่ ใครมายิง
มึงก็รู้ว่ากูกูไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตามึงก็รู้ไอ้ซี
โอ้
มึงก็รู้
ไม่ใจดีเดี๋ยวนะ
<laughs> แล้วมึงบอกว่ากูเสียงไม่ตรงกับหน้าด้วยมึงเป็นคนที่ มึงคิดได้ไง
พี่กลัวไม่ได้ไอ้ชุดเปื่อยเนี่ย
ฮะ
มันเดินอยู่เข้าบ้านสองคนเนี่ยกูจะ
เอ้าทำไมมึงไม่ยิงมันวะกูให้มึงยิงมัน
ยิงมันวิ่ง ยิงไม่โดน
กูเก็บของก่อนเนี่ยของกูยังไม่ครบเนี่ย จาวิ่งมาทำไมจาไปช่วยแพลวดิแพลวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเขาช่วยเขาดิ
โอ้โหพี่
มึงเห็นไหมนั่นน่ะแพลวเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่มึงไม่ช่วยแพลว
ใจเย็นพี่
มึงดูดิเห็นไหมแพลวโหดแล้วตอนเนี้ย แพลว
โหดจัด พี่
โหดจัด
หมวกเอาหมวกสามเอาหมวกสองมาเนี่ยผมมีหมวกสามแล้วเนี่ย
อะมึงไม่ต้องให้กูกูจะไปซ้ำไอ้นี่มึงเห็นไหมมันยังไม่ตายอ่ะมึงเห็นไหมนั่นน่ะ
เล่น
กูจะอัดตูดมัน นี่ไง
เล่นตั้งนาน
ทำไมปืนกูไม่แรงวะ อัดตูด นี่แน่นี่แง่ เอ็ม พี สี่ เอ็ม พี ห้าสิบมีไหมขอ เอ็ม พี ห้าสิบหน่อย แอดไปแล้วจ้าจ้ะเดี๋ยวรอจบเกมนะ รอบหน้าไอซีมึงออกเลยไม่ซีก็จาออกเลยใครคนหนึ่งตายก่อนออกเลย
พี่
แต่ว่าถ้าแพลวตายถ้าแพลวตายก่อนไอซีมึงออก
พี่
มึงมึงต้องให้มิ้นเล่นเป็นไงกูโหดไหม
โอ้พี่ ผมมีขนาดผมมีขนาดนั้นเลยเหรอพี่
กูมีความยุติธรรมมากมึงเข้าใจไหม กูเป็นคนยุติธรรมมาก
พี่ ผมผมไม่ใช่คนต้นเรื่องนะพี่ต้องมีคนเบื้องหลังดิ
เหรอ เหรองั้นจาเป็นคนออกเป็นไงพี่โคตรยุติธรรมอ่ะ
ผมต้องมีคนเบื้องหลังพี่
เองต้องสละให้สละให้ เองต้องสละให้เอ่อผู้หญิง เองจะสละให้แพลวไหม กับมิ้น ใครว่าหัวเราะไอ้จางหัวเราะแล้วรอบนี้
อุ้ยเจ็บใจอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่บนมันอยู่บนไอ้หอนาฬิการ้อยห้าสิบโอ้โหใครระเบิดใส่มันวะสุดยอดเลย ใครยิงระเบิดใส่มันอ่ะ
ไม่รู้พี่
แพลวอีกแล้วโอ้โหแพลวสุดยอดเอามายิงกูยิงกู มายิงกูสิกูมาคนเดียว
มันก็แบกเลย
กับเพื่อนหลายคนนะ
ล้ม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 แล้วล้มแล้ว
ไม่อยากบวกเลย บวกเลย
ซ้ำแม่งให้หมด
รู้สึกว่าไม่อยากบวก
เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
พี่พี่ผมไม่มีผมไม่มีกระสุนพี่
มึงไม่มีกระสุนมาถามกูเนี่ยนะ ไอซีมึง
กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
มึงถามแพลวนู่นน่ะแพลวมีทุกอย่างมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วสองร้อยนู่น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 
เอากระสุนปืนกลมาเอากระสุนปืนกลมา โอเคเป็นปืนอะไรก็ได้
เห็นไหม
ไหนไหนมันอยู่ไหนไหนไหนพี่
เอ้ยเอาปืนนี่มาให้พี่หน่อยสิเอาปืน เอ็ม พี ห้าสิบอ่ะ มีไหม พี่ไม่ต้องการ เอ็ม พี สี่สิบนะไม่ต้องการห้าสิบเลย มันจะได้ยิงเยอะๆหน่อยได้ไหม
กระสุน ขาดกระสุนปืนกลวะ ง่ายก็ง่ายนะพี่เอ้ย
อุ้ยเหี้ย
นี่ได้หมดแรง
เฮ้ยทำไมวิ่งผ่านไปเจอไอ้ซีทำไมเรียกเฮี้ยวะอย่าเรียกอย่างนั้นสิ
ง่ายง่าย
โหจาพูดแบบนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
พี่หมากัดกัน
ยูทูบละทำปก
หมาไก่กันก็หมาสิอย่าเป็นเฮี้ยได้ไงเฮี้ยไม่ได้เออไปเราเข้าวงไปกลับไปกลับไปพวกเองจะวิ่งไปไหน หอนาฬิกาเองต้องวิ่งไปพีคแล้วไป แพลว พี่ไม่มีลูกกระปืนนะเว้ย
มาพี่มา ไปพี่
รู้สึกว่า เอ็ม สี่ มันก็ยิงแม่นดีนี่หว่า เปลี่ยนดีกว่าเนาะเปลี่ยนเอาปืน M นี้ดีกว่า
ไป
เอ็ม พี ยู ไป ทำไมแพ้อาการหนักไหม
ไปเล่นไปแมวกับแมวก็แมวก็กัดแขนเล่นไปเอา
ฮะ ไอทั้งวัน
เจ็บ
ฮะรักษาตัวดีๆนะเดี๋ยวไม่ได้หัวเราะใน Discord ต่อนะ พรุ่งนี้
พี่ พี่แมวอ่ะแมวหัวเราะพี่เราเขาแข็งตายแล้ว
ไอเต้ยแม่งไอเต้ยทำไมมันไปไวซีเต้ยมันหลับแล้วใช่ไหมมันนอนมันนอนไวใช่ไหม
ไม่รู้พี่มันก็นำมันก็นำไว้แหละมันขัดของ
เต้ยมันนอนไวแน่เลยวะ มึง
ขัดของ
กูจะหยิบลูกปืนมึงมาหยิบกับกูเนี่ยนะ มึงก็เห็นกูยืนอยู่มึงหยิบออกไปซะงั้น
เล่นบอลก็ได้วะ
มีคน
อันนี้เหรอ
รู้สึกคนที่เราหัว
อ่ะมึงหยิบลูกปืนไปอีกอะ
ไรเฟิลเลยกัน
แพลวแพลว
นี่
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้ไม่ตายกันเลยเว้ยซี ซีกับจาไม่ตายเลยเว้ย เก่งเกินว่ะ
บอท
แจงพี่เล่นพับจีมัน มาไล่ต่อ
ไม่เกี่ยว พับจีเลยไม่เกี่ยวเลย
บอททั้งนั้น
มันต้องอาร์
พี่ซื้อ
โอ วีเนี่ยใครเล่นใครเล่น Free Fire เนี่ยใครเล่น
ปืนหน่อย
Free Fire เก่งคือ อาร์ โอ วี เก่งนะเว้ย รู้ไหม ซี มึงดูแพลวดิแพลวเล่น อาร์ โอ วี มาเนี่ยมึงเห็นไหมเล่นเก่งเลยเนี่ย
มันมีคนบน
คนด้านซ้ายอ่ะมี
เห็นพี่ผมเห็นแล้ว มันมาโทร
ไหนวะ ไหนอาจารย์
นู่นเนี่ยตรง ข้างล่างตรงที่มีบ้าน
ทำไมพี่มองไม่เห็นวะ
ด้านล่างมีด้านล่าง
พี่ก็มองอยู่ตั้งนานมองไม่เห็นอ๋อเห็นอะไรละ
ข้างล่าง เว้ย
ต้นไม้บังนี่หว่า
ประยวยหัวคุดโอ้โหใครตั้งชื่อว่าประยวยหัวคุด
<laughs> แล้วจะไปอ่านเขาทำไมล่ะจ้าไอ้หนู
โดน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 
เฮ้อแพลวไปอ่านทำไมเนี่ยเออใจเย็น
โดน
แต่พี่ไปรัดแพลวเองแพลวยิงเรื่อยๆนะแต่จังหวะรัดพี่รัดเอง ยังไงพี่โคตรดีวะเห็นไหมพี่แม่งโคตรดี
โดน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  ตามแม่ง
ใครรัด ใครรัด เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ข้างบน โอเคขอกระสุนหน่อยกระสุนไรเฟิลไรเฟิล
เอาที่พี่
กออกมา
ยิงฆ่าใครได้เองอยู่ไหนวะเมาที่นี่มามา เมาเนี่ย เนี่ยเนี่ยตรงศพเนี่ยตรงศพเนี่ยมีสอง มันเรียกว่าสองอะไรไม่รู้สามสิบนัดอ่ะเอาไป ข้างบนข้างบนข้ามมันเลยอย่าไปกลัวมัน มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปถึงคนยิง
มันอยู่ไหนอะแพลว
แพลวสายแบกแพลวสายแบก
ไหนวะ
หมากัด
พี่เอาหน้าไม้ไหม
ไม่เอาเอาอะไรหน้าไม้เล่นไม่เป็นมันก็เห็นกูเล่นอยู่เนี่ยไอซี แพ้ว่าไงโอ้โหแพ้วจัดไปแล้วโอ้แพ้วก็เริ่มขึ้นแล้วว่ะเฮ้ยทำไมสาวๆเขามือมือขึ้นเอาตอนดึกวะ เป็นไรไปเฮ้ยนั่นไงมามาแล้วมาแล้วมาแล้วร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ เอส อี
ไหนไหนไหน
เอา เอ็ม พี สี่สิบ ใครกดไปแล้วโอ้โหแม่งเก็บไม่ทัน ได้ไหมได้ไหมบู๊มาเลยบู๊มาเลยเราเยอะกว่ากลัวมันทำไม โอ้โหแพลวโคตรโหดเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้สาวๆมือขึ้นว่ะ
โดนโดนโดน
เดี๋ยวพี่ไปขอลาดได้ไหมพี่ขอลาดได้ไหม พี่ขอลาดได้ไหม
ใครยิงพี่
ตรงนั้นอะมีคน
อะไรนะ ไอ้เว้าอีสานได้บ่ได้สิอะไรนะพูดว่าไงนะแพลวพี่จำไม่ได้
ตรงนั้นมีคน เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่บอทว่ะ
อะไรนะ รำคาญก็บอกกันเด้อ
อะไร
หลับไปดิ หลับไปดิฮะ
รำคาญก็บอกกันเด้อแล้วมันร้องต่อไงว่าไงนะแพลว ได้แค่นั้นแหละ นะครับ
เอาไปพี่พี่เก็บไป
ไม่ใช่
เอาสิ เอ็ม พีเจ็ด
ไม่
พี่เล่นอันนี้ได้ไหม พี่ขอเล่นนี้ได้ไหมจ๊ะเดี๋ยวจ้าจะเล่น
เอาเดี๋ยวพี่
เอาเลยเหรอ
แบบอะไร
จัดไป
เอาเลย
น้องมิ้นไม่หลับตา <laughs> หลับหรือยังไม่รู้ครับนะลองดู <laughs> ลองดู
ลบลบ
ลองทักทายกันดูครับหลับหรือยังก็ไม่รู้ ตอนนี้สาวๆเข้ามาฝีมือเอาช่วง เออเขาเรียกว่าไงอะรอบดึกครับโอ้โหโชว์ยิงกันจ้าละหวันจ้าละหวะ ส่วนเราก็นั่งดูกันแบบพิ้วๆไปเลย
พี่ผมโชว์ออฟอย่างเดียวอะ กระเป๋าสี่
พี่อะไร
อ๋อเหลือเจ็ดคนแล้วว่ะเหลือเจ็ดคนว่ะ โอ้โห ปาปาบูแม่งเลย เหลือเจ็ดคนแล้วเจ็ดคนนั่นไงมันเรียก airdrop ข้างหน้าเรามันอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละเห็นไหม airdrop มันเรียกกันนะ
พี่ตั้งแต่ผมเล่นมาต้นเกมผมไม่โดนอะไรสักนัดหนึ่งเลยกระสุน
เสร็จแล้ว
ฮะแพลวไงแพลวช่วยมึงมึงดูดีๆมึงดูแพลวนะตอนจบนะแพลวยิงไป
ผมไม่โดนเลยสักนัด
สามสิบตัว เปิดโปรแล้วไงช่วงนี้
ผมว่า ผมว่าไม่รู้สึกเลยว่าผมจะโดนเลยผมก็ยิงข้าวข้าง
จริง เนี่ยมีคนเปิดแอดไอ้ปล่อย airdrop มาตรงเนี้ยมึงหลอกกูไปตายแน่ๆมาช่วยพี่ด้วยนะมาพี่เอา เอ็ม เจ็ด
เออ
ได้ไงได้ไง มันอยู่ตรงไหน เจอแล้ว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 
เอาลูกซองกระหน่ำหน้า
ยิงแม่งหมดเลยกู หมดไหมจ้าโทนี่ เราเป็นโทนี่จาใช่ไหมเนี่ยโทนี่จาอยู่สุรินทร์ใช่ไหมไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดแต่ละคนละ
พี่ผมเอากระทะไปแล้วไปไปกระสุน
มึงไม่ต้องเอาแล้วไอซีเราต้องแช่มแล้วรอบเนี้ยมึงไม่เอาแล้ว
คุณแชมป์แล้วเหลือสองคนแล้ว
หามาเลยอีกสองตัวเลยอีกสองตัว
มาเก็บจบไปจังหวะ เอ๊ะยังไม่ถึง
ต้องแช่มแล้วตอนเนี้ย
เราจะมาเป็นแชมป์กัน
เหลือสองคน
จะมาเป็นแช่มแล้ว
เดี๋ยวด้านหลังดูด้านหลังแป๊บ
ข้างล่าง
Perfect
ลงตอนไหนถามพี่ใช่ไหมครับ ลงตอนไหนเหรอตอนนี้กี่แล้ว เดี๋ยวสักพักแล้วครับ สักพัก นะไม่ไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งครับประมาณนี้เที่ยงคืนไม่ถึงตีหนึ่งครับประมาณนี้นะแล้วแต่จะ เอ่อเวลาในที่เราเล่นนะครับให้มันจบเกมไป เนาะ นะครับเกมนี้เดี๋ยวก็จบละเดี๋ยวไล่ไอซีออกไปกับจาไล่ออกไป ไล่ไป
พี่ไอ้นี่ผมเล่นเทพเวลาพี่พี่จะเอาผมอีกเหรอ
เกี่ยวหรอกมึงอยู่ที่แพลวมึงดูแพลวเล่นดิ ยิงโคตรโหดอ่ะ เปิดโปรแล้วไงตอนนี้ไล่ล่าแล้วตอนนี้เราเปิดโปรไล่ล่าแล้วมันอยู่ไหนก็ไม่รู้
พี่ไม่หรอกพี่เอาผมอยู่ด้วยแพลวจะติดผมเลย มันจะข้างข้างข้างไงมันจะข้างหน่อย
เดี๋ยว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 
จะข้างหน่อย
มันหายไปไหนวะ
มี มีคนไหมพี่
ไม่เจอ เราก็ฆ่าไปแล้วนะตรงนี้มันน่าจะเป็นตี้เดียวกันแต่มัน
เหลือคน เหลือคนเดียวพี่ให้มันเหลือสองคน
เนาะมันไม่มาให้ครบอ่ะก็ว่างั้นแหละเมื่อกี้มันยังไงวะอันนี้
อยู่ไหนกันวะ
airdrop อะไร
วายสองคนวายสองคนเป็นบอท
airdrop นี่ อะไรวะ
ไหนกัน
เปลี่ยนหมวกสิ
เกมก็จบไวเกิน
ดูข้างบนดิมังกรอยู่ตรงไหน
มันไม่จบไวหรอกไอซีมึง
ดูมังกรดิ
มึงเจอสายมึงเจอแพลวไง แพลวสายโหดไง
เจอแพลวสายเลือดสายเลือดได้ปุ๊บปุ๊บขึ้นมา นี่ก็กระหน่ำ เก็บมาอยู่ไอ้ผมเนี่ย
ยิงใคร
ไอ้เหี้ยไปอยู่แอบหลังต้นไม้เนี่ย
มึงก็บอกพิกัดทีมึงไม่บอกพิกัดจะยิงโดนไหมซี
กัดร้อยห้าสิบ
เออมึงก็บอกเพื่อนดิ ไอ้ห่ากูไม่มีปืนกูลืมเปลี่ยนปืน
เมื่อกี้ผมเห็นมันเดินเดินหลบหลังต้นไม้
กูลืมเปลี่ยนปืน กูแม่งก็โหดเกินอยู่หลังหินเหรอ ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรหรอ
เราได้เปรียบเราได้เปรียบอยู่ข้างบนนี่แหละไม่ต้องไปไหนแล้วบ้านหลังนี้แหละเป็นบ้านของเรา มา ปูส่งปูเสือกันไปมาแล้วพิกัดแล้วสามร้อย
เฮ้ยนี่ไง เนี่ยอยู่ข้างนี่อยู่บนอยู่บน
อ่าสามร้อยสามร้อย
น็อกไหมน็อกไหม
ไม่น็อกก็ต้องชาร์จแล้วต้องชาร์จแล้ว
คนสุดท้ายแล้ว
เร็ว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 มึงถือโทรศัพท์มามึงถือโทรศัพท์มาเลยสิ
มาลุมสกรรม เอ็ก
มึงถือโทรศัพท์เลยรอชาร์จ ไหนวะแพลว
ไหนเหลือคนเดียวลุมให้ยับเลยนะ
มันอยู่ไหนอะ
แยกกันหาแยกกันหา
ตายแล้วหนึ่งตัว
แยกกันหาแยกกันหา
แล้วตกลงเราเล่นไอ้นี่ใช่ไหมหนอนไอ้นี่ใช่ไหม ไอ้นะไอ้เล่นหนอนไล่จับจับไล่หนอน
ตายแล้วพี่
โหดเกินจามาแล้วโหดเลยอะ
มันอยู่ไหนกันวะแม่งคนเดียวเสือคนเดียวไม่หาย
แพลวเปิดโหมดแล้วไงเปิดโหมดไอ้นี่แล้วไง เปิดโหมด fighting แล้วไง ไหนวะมึงหายไปไหนเนี่ยมึงหลับหรือเปล่าวะเอานั่นไงนั่นไงนั่นไง
เจอละ
พิกัดหกสิบ หกสิบ
โอเคโอเค
แพลวตาดีมากหาเจอตลอดเลยทำไมคนอื่นหาไม่เจอวะ ว่าแล้ว
ว้าวว้าว perfect ครับ เย้ ตัวจุดหายเป็นคน
มาดูนะมาดูตอนจบนะมาดูนะมาดูนะ มาดูตอนจบนะ บอกแล้วมึงดูแพลวยิงให้ซี
เออจริง
จาจายิงน้อยกว่าเพื่อนนะครับจาต้องออก <laughs> จาจะออกไหม
ผมเข้าพี่เลยพี่
ฮะจายิงน้อยดูแพลวดิ เขายิงไม่เลี้ยงเลย
ผมฆ่าเท่าพี่เลย
จายอมรับสารภาพไหม